สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมาพ่นสารป้องกันหรือว่ากำจัดพวกหนอนพวกแมลง ให้กับทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะมาในแนวทางของสารชีวภัณฑ์นะครับ หรือว่าอินทรีย์นะครับ นี่ครับผมเตรียมมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพ่นเป็นบาซิลลัส นะครับบาซิลลัส ทูริงเยนซิสนะครับหรือว่า BT นะครับเชื้อ BT อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับใช้บ่อยอยู่นะครับ ถ้ามี ช่วงที่มีแมลง มันระบาดนะครับพวกหนอนพวกแมลง ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็อาจจะได้ใช้บ่อยหน่อยนึงนะครับเกี่ยวกับสาร ตัวนี้นะครับบาซิลลัสเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมือนเคมีนะครับ ถ้ามีการระบาดเยอะๆเนี่ยผมก็อาจจะพ่น5 วันหรือว่า7 วันครั้งนะครับ วันนี้ก็จะใช้ร่วมกับ อาหารเสริมนะครับอาหารเสริมทางใบนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมานานแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ไม่ได้มาขายของนะครับก็จะให้เพื่อนดู อันนี้ก็จะเป็น สาร ช่วยเสริมธาตุอาหารทางใบเพื่อกระตุ้นการทำงานของใบและระบบราก ให้มีการทำงานที่ดีสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นแทนใช้มาแทนสารจับใบนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเหนียวมากนะครับน้ำมันจะเหนียวนะครับ อาหารเสริมตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้สารจับใบนะครับ ตัวนี้นะครับ อัตราการใช้ ก็จะอยู่ที่4 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ4 กรัมต่อน้ำ1 ลิตร ก็คือกระป๋องนี้จะบรรจุขนาด ปริมาณนะครับอยู่ที่40 กรัม ก็เท่ากับว่า40 กรัมกระป๋องนี้จะใช้ได้ประมาณ10 ลิตรนะครับ แต่ผมจะใช้ ถังขนาดนี้นะครับก็คือถัง16 ลิตรนะครับ แต่ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ15 ลิตร ก็คือใช้กระป๋องหนึ่งนะครับ กระป๋องตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับ ผมเคยใช้มาแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับนี่ครับบาซิลลัส หรือว่า BT นะครับ ก็เทใส่ถังไปเลยนะครับ เทใส่บัวนี่นะครับ เทแล้วก็จะ ใช้ไม้นะครับใช้ไม้คนนะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปให้น้ำทุเรียนก่อนนะครับ ให้น้ำทุเรียนก่อน การพ่นก็จะพ่นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับ มันก็เป็นแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียเนี่ยนะครับ มันเป็นแบคทีเรีย สิ่งมีชีวิตนะครับ มันจะเจอแสงแดดนะก็คือ มันต้องใช้ตอนเย็นๆนะครับเราต้องใช้ตอนเย็น เดี๋ยวผมต้องไปให้น้ำทุเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยนำ ตัวนี้ไปพ่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันอาจจะเปิดยากหน่อยนึงนะครับนี่มันต้องแกะนะครับใช้เวลาแกะอยู่นะครับก็เป็นมือเดียวนะครับ มือหนึ่งผมถือกล้องมันอาจจะไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้นะครับเนี่ยประมาณช้อนหนึ่งนะครับนี่ช้อนแจงนะครับตัวนี้ประมาณช้อนแจงหนึ่งนะครับ ก็ตักมาใส่ที่นี่นะครับใส่ที่อีกบัวหนึ่งก็คนนะครับคนไว้สักหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยมา นำตัวนี้เทใส่ถังแล้วก็เทตัวนี้ตามนะครับ เดี๋ยวผมไปให้น้ำทุเรียนก่อนนะครับ ผมก็ได้ใช้ถังสะพาย ขึ้นที่บ่าแล้วนะครับ ก็ใช้ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศก็ดีนะครับ ไม่มีลมนะครับ ก็จะเริ่มจากต้นนี้แหละนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมให้น้ำนะครับนี่ให้น้ำพอชุ่มนะครับนี่โคกเขานะครับ การพ่นนะครับ ผมก็จะพ่น สาดนะครับก็คือสาดขึ้นไปนะครับ สาดให้ถูกใต้ใบนะครับสาดขึ้นไปจนถึงยอดนะครับ นี่ครับ มันจะมีใบอ่อนด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะต้นนี้นะครับมันก็จะมีใบอ่อนด้วยนะครับนี่ กิ่งพวกนี้นะครับนี่ครับมีใบอ่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับ พ่นนะครับ ก็สาดขึ้นไปนะครับ เนี่ยสาด ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวก็สาดลงมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือ5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ผสมยาไว้4 โมง ก็มาพ่นนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับที่ผมผสมยาไว้นะครับ มันอาจจะฉุกละหุกนิดนึงนะครับทั้งพายทั้งพ่น นี่ครับ ก็ป้องกันพวกหนอน หรือว่าแมลงนะครับ ช่วงนี้มันจะมา มันจะชอบมานะครับพวกแมลง เริ่มค่ำเนี่ยนะครับนี่ครับ ก็มียอดอ่อนอย่างนี้พ่นได้นะครับ พ่นเลย นี่ครับ มันอาจจะพ่นบ่อยหน่อยนึงนะครับอินทรีย์ 5 โมงกว่าๆจะค่ำแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปพ่นต้นอื่นก่อนนะครับต่อนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ